สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ เป็นแบบ smart นะครับ เป็นแบบแตะสัมผัสนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ แล้วก็มันต่อใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับ ว่ามันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ คุณผู้ชม ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสินค้าใหม่ๆนะครับ ก็เป็นกล่องแบบนี้มานะครับ ขนาดนะครับ2x4นะครับ ก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนกับ สวิตช์ไฟบ้านนะครับ ของเราทั่วไปได้เลยนะครับ สามารถนำตัวนี้นะครับ ไปต่อแทนที่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ ตัวนี้จะเป็น3สวิตช์นะครับ เป็น3สวิตช์เลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ หน้าตาเป็นอย่างไร ต่อใช้งานยังไง ผมก็เพิ่งต่อครั้งแรกนะครับ คุณผู้ชม ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างใน มีคู่มือ1แผ่นนะครับ ข้างในไม่ต้องดูนะครับ เป็นเหมือนใบรับประกันประมาณนั้นนะครับ คุณผู้ชม ตัวนี้เขาบอกว่ารุ่นนี้นะครับ ที่ผมอ่านในรายละเอียดนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องต่อ สายนิวตรอนนะครับ ไม่ต้องคร่อม C นะครับ แต่ว่าเขามี C มาให้ด้วยนะครับ นี่ครับเขามี C มาให้ นะครับ C ตัวนี้นะครับ เขียนว่า 2.5 2.2 ไมโครฟารัดนะครับ 2.2 ไมโครฟารัดตัวนี้ แต่เขาบอกรายละเอียดว่า smart switch ตัวนี้นะครับไม่ต้อง คร่อม C นะครับ ไม่ต้องต่อ N นะครับ ใช้แค่ลายอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้นะครับ L ก็คือไฟเข้านะครับ คุณผู้ชม L คือไฟเข้า L1 L2 L3 นะครับ ก็คือไปยังหลอดไฟนั่นเองนะครับนี่ครับมันจะมี L1 L2 L3 นะครับ ไปยังหลอดไฟ ก็รุ่นนี้นะครับ น่าจะไม่ต้องคอม C นะครับ ไม่ต้องคอม C นี่ครับ เป็นแบบแตะสัมผัสนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อ แอปพลิเคชันได้นะครับ สามารถสั่งงานเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างไรนะครับ คุณผู้ชม นะครับ ก็บอกว่ารุ่นนี้ไม่ต้องต่อ N นะครับ แต่เขาก็มีช่อง N มาให้นะครับ มีช่อง N นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมมีช่อง N นะครับ แต่ก็บอกว่าไม่ต้องต่อ N นะครับ ต่อแค่ L นะครับก็คือเส้นไฟนะครับ แล้วก็หลอดไฟ3หลอดนะครับ ต่อยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ผมก็จะไปรื้อจากปลั๊กเก่านะครับ ชุดสวิตช์เก่าออกนะครับ แล้วก็นำสายนะครับ มาต่อเข้ากับ smart ตัวใหม่นะครับ smart ตัวใหม่ ก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เราจะต้องทำการแกะกรอบนะครับ กรอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ โดยใช้ไขควงปากแบนนะครับ ไขควงวัดไฟนั่นแหละนะครับ คุณผู้ชม งัดบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาไขควงวัดไฟมา งัดให้ดูนะครับ งัดให้ดู รอสักครู่หนึ่ง ได้มาแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ครับมันจะมีสี่มุมอยู่1 2 3 4นะครับทำการงัดได้เลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มันอาจจะแน่นนิดนึงนะครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัดออกมานะครับ อย่างัดแรงนะครับ ถ้าเรางัดแรงจนเกินไปนะครับ มันอาจจะหลุด อาจจะแตกหักได้นะครับคุณผู้ชม มันจะมีอยู่ประมาณ6เขี้ยวนะครับ6เขี้ยว ให้เราทำการ งัดบริเวณนี้นะครับ มันจะมี6เขี้ยวนะครับคุณผู้ชม นะครับ ค่อยๆแกะนะครับ ยากอยู่นะครับ ยากอยู่ ค่อยๆงัดเบาๆนะครับ ค่อยๆงัดเบาๆเนี่ยครับเกือบจะออกมาแล้วนะครับนี่ครับออกมาแล้วนะครับ คุณผู้ชม งัดเบาๆนะครับ งัดเบาๆมันจะมีอยู่4มุมนะครับ6มุมนะครับขอไป6มุมมันจะมีอยู่1 2 3 4 5 6นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้หน้ากากมาแบบนี้นะครับ ส่วน รูยึดน็อตสกรูนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ1 2 3 4เราก็ยึด ให้มันได้พอดีนะครับ ยึดให้มันได้พอดีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตั้งกัน จะใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกัน นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ของเดิมนะครับ เป็นสวิตช์ใหญ่นะครับ เป็นสวิตช์ใหญ่นะครับ คุณผู้ชมทำการแกะกรอบมันก่อนเลยนะครับ แกะกรอบนะครับ ก็ดึงได้เลยนะครับ ดึงได้เลยหรือจะใช้เป็นไขควงก็ได้นะครับ งัดข้าง ตรงด้านล่างนะครับ งัดเบาๆนะครับ งัดเบาๆงัดเบาๆก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอกับน็อต2ตัว ก่อนจะทำนะครับ อย่าลืมนะครับ เอา คัตเอาต์นะครับ หรือเบรกเกอร์ลงก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่อันนี้ผมยังไม่ได้เอาลงนะครับ ยังไม่ได้เอาลง เดี๋ยวจะเอาลงอีกทีหนึ่งนะครับทำการถอดน็อตสกรูดูก่อน นะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องต่อ N นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไม่ต้องต่อ N มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ คุณผู้ชม เราไม่มีการตัดต่อ คลิปของเราไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับ อยากให้คุณผู้ชมเห็นกันชัดๆนะครับ ขอขยับกล้องนิดนึง สายมันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ สายที่ต่ออยู่มันสั้นไป ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันจะ ต่อกันถึงหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชม สายมันสั้นนะครับ ค่อนข้างลำบากนะครับ ค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวลองดึงสายออกมาก่อนนะครับ ว่ามันข้างในยังมีสายที่จะให้เราดึงเพียงพอไหม ก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมา น่าจะมีความยาวอยู่นะครับ มีความยาวใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็ลองดึงออกมา เยอะแล้วนะครับ เยอะแล้ว เดี๋ยวดึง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 นะครับ ดึง ดึงต่อไป ดูว่ามันจะ ได้ออกมายาวแค่ไหนนะครับ เพราะว่าถ้ามันสั้นไปนะครับ ความสะดวกในการใช้งานนะครับคุณผู้ชม สะดวกในการใช้งาน อันนี้ ช่างนะครับ คนเก่านะครับเขาทำเป็นสายสีฟ้าไว้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ เราต้องระวังนะครับ เราต้องระวังนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับสามเส้นนะครับ มีสามเส้นนะครับ ก็คือสวิตช์นะครับ สวิตช์ที่ไปยังหลอดไฟสามเส้นนะครับ คุณผู้ชม อันนี้จะไปยังหลอดนะครับ1 2 3นะครับ สวิตช์1สวิตช์2สวิตช์3นะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับนี่ครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นลายนะครับ แต่ช่างเขาทำไว้เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันผิดนะครับ คุณผู้ชมปกติมันต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีฟ้าต้องเป็น neutral นะครับ ต้องเป็น neutral นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำการ ปลดนะครับปลดทีละเส้นนะครับ เพื่อนำมาต่อกับ smart switch ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะครับเพื่อการทำงานนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะปลดสายออกมาก่อนอันนี้ผมยังไม่ได้ ตัดไฟนะครับคุณผู้ชมผมก็จะทำด้วยความระมัดระวังนะครับแต่คุณผู้ชมนะครับที่ ไม่มีความชำนาญนะครับก็ แนะนำให้ใช้ เอาเบเกอร์นะครับลงก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย อันนี้ผมจะดึงสายนะครับที่เป็นเส้นลายออกก่อน เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่ามันมีไฟไหมนะครับเส้นนี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมมันมีไฟนะครับก็คือเส้นลายนะครับปกติถ้าตามถูกต้องนะครับมันต้องเป็นสีน้ำตาลนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่ครับมีไฟนะครับเส้นนี้เราจะเอาไปต่อครับ นี่ครับคุณผู้ชมเราจะนำมาต่อที่ขั้ว L นะครับที่ขั้ว L ของ smart switch นะครับเส้นที่มีไฟนะครับจากปลั๊กไฟนำมาต่อที่ smart switch ได้เลยนะครับคุณผู้ชมทำการไขน็อตนะครับแล้วก็เสียบสายเข้าไป ได้แล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสายที่ ความยาวมันยาวเกินไปหรือเปล่านะครับตรงขั้วนะครับ คุณผู้ชมมันยาวนะครับเดี๋ยวจะต้องทำการตัดปลาย นะครับตัดปลายนิดนึง นะครับอันนี้ต้องตัดไฟแล้วนะครับต้องตัดไฟ ต้องตัดปลายนะครับเพราะว่าปลายทองแดงมันโผล่มาเยอะเกินไปนะครับอันนี้ผมตัดไฟแล้วนะครับคุณผู้ชม ต้องให้มันพอดีนะครับเวลาเราเสียบสายเข้าไปนะครับมันจะทองแดงจะได้ไม่โผล่ออกมานะครับเดี๋ยวผมก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเส้นลายนะครับเข้าที่ L นิวตันไม่ต้องต่อนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องต่อก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าไม่ต่อมันจะติดไหมนะครับคุณผู้ชม ขันแน่นๆตึงมือนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชม มองเห็นหรือเปล่านะครับต่อไปแล้วนะครับเส้นที่หนึ่งที่เหลือนะครับก็เป็นเส้น หลอดนะครับเป็นสายหลอดนะครับคุณผู้ชม ก็ปลดมาทั้ง3หลอดนะครับปลดมาทั้ง3หลอดเดี๋ยวผมจะคลายสกรูรอเลยเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เวลาเราใส่สายไฟเข้าไปจะได้รวดเร็วนะครับคุณผู้ชม ติดตั้งไม่ยากนะครับแค่มีพื้นฐานด้านไฟฟ้านิดหน่อยนะครับผมก็มีพื้นฐานในการต่อไฟบ้านไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะครับใครที่ทำไม่เป็นนะครับก็อาจจะทำตามคลิปนะครับหรืออาจจะ ดูตาม YouTube นะครับหรืออาจจะ จ้างช่างมาติดก็ได้นะครับหากไม่มั่นใจนะครับในการต่อ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าต่อผิดนะครับมีช็อตนะครับคุณผู้ชม ดึงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ทำคนเดียวนะครับลำบากนะครับคุณผู้ชมทำคนเดียวลำบาก ค่อยๆดึงออกมาทีละเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปเลย ครับคุณผู้ชม เรามาใส่สายกันต่อนะครับตะกี้นะครับ โทรศัพท์นะครับ กล้องนะครับ พื้นที่เต็มนะครับทำการล้างข้อมูลแล้วเรามาใส่กันต่อ อันนี้ผมใส่ไป2เส้นแล้วนะครับ เหลือสายหลอดอีกเส้นหนึ่งนะครับ สายหลอดอีก1เส้น ทำการปลดออกเลย ส่วนนิวตันนะครับ มันก็จะรวมกันอยู่แล้วนะครับ สายนิวตันนะครับ ทั้งบ้านนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สายนิวตันนะครับ จะรวมกันนะครับ คุณผู้ชมมันจะรวมกันอยู่แล้วทุกจุด สายเส้นนี้ค่อนข้างสั้นนะครับ คุณผู้ชมสายหลอดเส้นสุดท้าย น่าจะใส่ได้อยู่นะครับ น่าจะใส่ได้อยู่ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวทำการขันน็อตให้แน่น แล้วเดี๋ยวจะมาเทสกัน ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็แน่นแล้ว นะครับ แน่นแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการ เอาเบรกเกอร์ขึ้น ตอนนี้ ไฟสัญญาณ ไร้สายติดแล้ว นะครับ ติดแล้ว น่าจะใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าผมใช้มือแตะสัมผัสผมไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองแตะดู ติดแล้วนะครับ ใช้งานได้ ใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม ไม่ต้อง ต่อเอ็น ไม่ต้องคร่อมซีรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชม เวลาเราปิดนะครับ แตะ นะครับมันก็จะดับ มันก็จะมีเสียงดังติ๊กด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ไฟตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟ สัญญาณนะครับที่เชื่อมต่อกับมือถือแน่นอนนะครับแต่ผมเดาไม่ผิดนะครับ ขออนุญาตขยับกล้องเพื่อให้เห็นหลอดไฟ นะครับคุณผู้ชมตรงนั้นหลอดไฟ นะครับตรงนั้นหลอดไฟนี่สวิตช์อยู่นี่นะครับเดี๋ยวแตะ ไฟติด แตะปิด ไฟดับนี่ครับคุณผู้ชมใช้งานเป็นไงง่ายไหมง่ายนะครับไม่ต้องคร่อมซีไม่ต้องต่อเอ็นอย่างที่เขาบอกไว้จริงๆด้วยนะครับติดตั้งง่ายนะครับแกะของเดิมนะครับชุดของเดิมออกนะครับแล้วก็นำสาย นะครับ มาใส่กับชุด smart switch นะครับเป็นการแตะ เปิด แตะปิดจะมีเสียงดังติ๊ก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 ทุกครั้งนะครับที่เราแตะนะครับ จะมีไฟสถานะโชว์เป็นสีฟ้านะครับคุณผู้ชมถ้าเราเปิดนะครับมันก็จะเป็นสีแดงนะครับก็คือเปิดอยู่ แตะนะครับก็จะเป็นการปิดนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ก็สามารถที่จะ เก็บเข้าไปได้เลยนะครับเก็บเข้าไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับเก็บเข้าไปได้เลยนะครับเก็บสายยึดน็อต2ตัวก็เอาอยู่นะครับเขาก็มีน็อตแถมมาให้2ตัวเราก็ยึดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บสายเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการยึดน็อตแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใส่เข้าตำแหน่งเดิมของมันได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะครับใส่เข้าตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับก็จะรูน็อตก็จะตรงกันนะครับกับของเดิมนะครับ ใช้ น็อตเกียร์ปล่อยนะครับที่เราถอดออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไขเข้าไปนะครับ อันนี้ไฟติดอยู่นะครับคุณผู้ชมไฟติดอยู่ ถ้าคุณผู้ชมทำเองนะครับแนะนำให้ต่อให้เสร็จติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยทำการ เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับอันนี้คือ เราทำด้วยความระมัดระวังนะครับและก็มีประสบการณ์นะครับในการติดตั้งนะครับ สายมันอาจจะ ยังเข้าไปข้างในไม่หมดนะครับมันก็อาจจะตึงๆอยู่ ตอนแรกว่าจะเอาสว่านนะครับมาไขนะครับแต่ว่า น็อตแค่2ตัวนะครับใช้ไขควงเอาก็ได้นะครับ ได้แล้วนะครับได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาหน้ากากมาใส่ หน้ากากอยู่นี่เดี๋ยวมาใส่ครอบลงไปเลย ฝั่งที่เป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้นะครับก็ให้ตรงกับแสงไฟตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เปิดติดปกติ ตรงนี้จะเป็นแสงไฟที่เชื่อมต่อกับสัญลักษณ์ที่น่าจะเชื่อมต่อกับมือถือเดี๋ยวไปลองดูอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมใส่กรอบเข้าไปได้เลย ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมได้แล้ว นี่ครับคุณผู้ชม ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนกลางคืนมันจะมีสถานะบอกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเราเปิดไฟนะครับมันก็จะเป็นสีแดงเป็นสถานะแบบนี้นะครับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ปิดนะครับแต่ตอนกลางวันนะครับเราเห็นวงกลมแบบนี้เราก็เปิดสวิตช์ได้เลยนะครับเราแตะสัมผัสได้เลยนะครับตอนกลางคืนนะครับมันก็ น่าจะมีสถานะไฟขึ้นนะครับเพื่อให้เราเห็นนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนกลางวันเราเห็นแน่นอนนะครับเราเปิดไปเลย นี่ครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับคุณผู้ชมแสงมันอาจจะมองไม่ค่อยชัด นี่ครับเรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวการใช้งานแอปนะครับหรือว่าการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือสั่งงานผ่านมือถือนะครับใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยว ไปรับชมกันนะครับไปรับชมกันต่อนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สอบถามคอมเมนต์กันมาได้นะครับเกี่ยวกับ การต่อใช้งานนะครับหรือ ข้อสงสัยต่างๆพิมพ์คอมเมนต์มาได้ผมก็จะตอบให้อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเชื่อมต่อกับมือถือกันว่าใช้งานอย่างไร นี่ครับคุณผู้ชมเขามีคู่มืออยู่นะครับตอนแรกกล่าวว่าจะไม่อ่านจะไม่ดูนะครับก็ลืมไปว่าถ้าไม่ดูแล้วจะโหลดแอปอะไรมาติดตั้งนะครับนี่เขามีคู่มือมาให้นะครับ Smart Touch Switch นะครับ Wi-Fi นะครับสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เขาก็มีนี่ครับวิธีการต่อนะครับที่ผมได้บอกไว้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องต่ออินนะครับที่ผมได้ลองต่อไปแล้วก็ใช้งานได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับสแกน QR code ตรงนี้เลยนะครับนี่สแกน QR code สแกนแล้วเดี๋ยวก็จะไป เชื่อมต่อกัน นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่ทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันแล้วนะครับ คุณผู้ชมมันก็จะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมพร้อมใช้งานนะครับ หรือสั่งงานด้วย เปิดปิดผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ตอนแรกนะครับที่เราติดตั้งเสร็จใหม่ๆนะครับดาวน์โหลดแอปให้เรียบร้อยนะครับแอปก็สแกนที่ QR code ที่เป็นกระดาษที่ผมบอกนะครับ คุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินมาที่สวิตช์ไฟนะครับทำการกดนะครับสวิตช์อันที่1นะครับถ้าเป็นแบบสวิตช์เดียวก็กดสวิตช์เดียว ถ้าเป็น3สวิตช์แบบนี้นะครับให้กดสวิตช์อันที่1แช่ไว้นะครับ จนกว่าจะมีไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับกระพริบแบบถี่ๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าแอปพลิเคชันนะครับทำการลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับทำการกดบวกตามที่คู่มือบอกได้เลยนะครับทำการกดบวกนะครับเขาก็จะสแกนค้นหานะครับเจ้า smart switch ตัวนี้เองนะครับทำการเปิดนะครับตำแหน่ง GPS และก็บลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องมือถือนะครับก็จะทำการสแกนนะครับ สวิตช์ของเรานะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ เมื่อเจอแล้วเราก็ทำการกดเชื่อมต่อได้เลย เขาก็จะบอกให้เรานะครับใส่รหัส Wi-Fi นะครับของที่บ้านเรานะครับ เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ กับเจ้าสวิตช์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ครั้งต่อไปเราก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านมือถือได้เลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ กลางคืนนะครับก็จะมีไฟสถานะ บอกแบบนี้นะครับ บอกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับ เปิดไฟ นี่ครับ ติดแล้วนะครับ ปิดเปิดนะครับ มี3สวิตช์นะครับ มีในบ้านนะครับ และก็เป็นหน้าบ้านนะครับของผมนะครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปอาจจะไม่ละเอียดนะครับคุณผู้ชมในส่วนของการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่ามันถ่ายวิดีโอลำบากนะครับคุณผู้ชมนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ มีข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าสนใจผมก็จะทิ้งพิกัดไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ200 กว่าบาทเองนะครับ ชุดสวิตช์นี้นะครับราคาแค่250นะครับเป็นการแตะสัมผัสนะครับคุณผู้ชม เวลาเปิดก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ